สวัสดีครับ วันนี้พบกับโลยุนนะครับ วันนี้เรามาเปิดการ์ดโปเกมอนนะครับ วันนี้เรามาเปิดชุด สองยอดนักสู้นะครับ วันนี้เราเปิดสองบล็อกกันนะครับ โอเค เราเริ่มมันเปิดกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะมาหาไฟเยอร์กันนะครับ อยากได้ไฟเยอร์พอดีผมเล่น deck มุเกนไดนา พอดีอยากไฟเยอร์เพื่อ มาเสริมทัพของผม โอเค อืม ได้อะไรบ้างนะ อันนี้ชิ ซึรุกุ เฮ้ย นี่ได้ เมซอน ดิกดา ความเชื่อมั่นของคาริน เท เทป เทบริมเหรอ เอ๊ย ยังไม่รู้เลยว่าการ์ดมันจะออกยังไงนะ วีก้า โยเทลี่ เพล็อปอัพ อิทีโอ คูลาล่า นี่ผมเปิดครั้งแรกเลยยังไม่ได้ลองเปิด จากที่ไหนเลย วีเดล อุกามอส กาล่าคามโมเนกิ โคโคโล โมลิ แต่เสียงสะท้อนเออนี่ของดีครับ เอาไว้ลากโปเกมอนฝั่งข้ามมา ตี เฮ้ย ฟอย เฮ้ย วาชิบอน ฟูชิเดะ กาล่าซึมาสึเอ้ย เดซึมาสึเอ้ย โอ้ เอส อาร์ ครับ วาชาโม อู้ สรุปคือใบที่สี่นะครับ เอส อาร์ วาชาโมครับ อู้ นี่ก็เป็นโดคุ โดคุราเกะครับ หนึ่งใส่ซองใส่ก่อน เฮอร์เดเลีย เอลิเบิร์ด ดาคุมะ เซอร์เวอรี่ เดดเดีย สรุปคือการ์ดน่าจะเป็นใบที่สี่นะครับ ออกมา โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอาใบสุดท้ายมาขึ้นหน้าแล้วกัน อุ๊ย เห็นไปแล้ว กิไกอาร์ต เมลาวา เมโนคุเกะ กันเทล เฮ้ย มาชาโมอีกใบหนึ่ง อยากได้เป็นคู่อ่ะ ขอคู่ ขอคู่ วี แม็ก แล้วกันนะ อันนี้ คู่กัน ชิง ความเชื่อมั่นของคาริน จูเน จูลิเน่ ซึลุกิ นาเกซึ เกซารุ โคคุ โคคูน อ่ะ อันนี้ไม่มี อันนี้ได้ <laughs> จิเมเลียน เฮ้ย อันนี้ของดี แซง แซงกรูด คีบาเนีย เพลิพับ อันนี้ เออ ยาโดคิง อันนี้ก็อยากได้อยู่ครับ อันนี้ว่าจะมาทำเด็กยาโดคิงเล่นอยู่ คมไฟต้อนรับ คือการซัพพอร์ตจู่โจมครั้งเดียวนำขึ้นมืออันนี้โอเคอยู่ โรเทอรี่ กาลาเดซึมาสึ ฮาบูเนะ มิคารุเกะ บีเดิล มูแลน เมซอน ไอเมซอน ออชิบอน อันนี้รู้สึกไปถัดไป เฮ้ย เป็นไร สเปียร์ สเปียร์ก็รู้สึกเขาขายกันเป็นคู่ด้วยเปล่า เป็นที โปเกมอนนี้อยู่ในต่อสู้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดพลังพิเศษอยู่ โปเกมอนนี้จะหมดสภาพ ฮะ ถ้ามันต่อสู้ติดพลังงานพิเศษอยู่ ทำให้โปเกมอนนั้นหมดสภาพ อู้ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วทำไมใบนี้เขาถึงขายกันเป็นนั่น เก่งมากสเปียร์ โทคิ โทกิ เลือกโปเกมอนพื้นฐานตำแหน่งต่อสู้ต่อเนื่องสำหรับสามใบวางบนเบนช์เฮ้ยอันนี้โอเคอยู่ มิบริม อูกามอส ดาคุมะ แล้วก็ซึรุซึคิน โอเค ใบนี้เห็นแล้ว <laughs> เมื่อกี้เห็นแบบซามเมทฮาเดฮาเดอร์ เฮลาครอส โคโล โมริ วอลเกอร์เอ้ย อันนี้เป็นอะไร พลังจิต ปีเซอร์นะครับ เอ๊ะอย่างนี้ จะได้ ออกมาสามใบแล้ว แบบนี้จะมีโอกาสได้ไหมนะ ไดทีฮิว ฟูชิเดะ ซอนซี ดันโกโล เพโลลีม โอเค อันนี้ไม่มี กาล่าเน กาไน เดลี่เบิร์ด แลนเทิร์น เนเนเกซึ เกซารุ อันนี้เป็น พัจิ ลิกาลอน อ่า ตัวที่ไม่ค่อยอยากได้อะไรเลย ทำอะไรได้นะ เธอนี้แฝงข้ามโปเกมอนที่เราสู้วาง damage สิบสองอ๋อ ก็โอเคอยู่นะ แต่ หกสิบ แล้วก็วางก็เป็น ร้อยแปดสิบ แต่ก็หนีได้ใช่ไหมรู้สึกอย่างนี้ ดักชิโอ โคโลโมริ เมโนคุราเกะ กาลาเดซึมาสึ คุระละ แต่เสียงสะท้อน ปีก้า ซอนซี ดิกด้า แล้วก็ อินเทเลียน โอเค ได้ครบแก๊งแล้ว โคโคโมริ เมลาวา เพลาพับ วอลเกิล แล้วก็เพนโดล่า ไดฮิล ไดชิฮิล คาเนโมกิ เมซอน บิมบริ แล้วก็ โว โวโทลอส เดสเดีย เดซึมาสึ แลนเทิร์น ฟูชิเดะ แล้วก็มูนแลนด์ อ้าว โอเค ดันเปิดไปแล้ว Thunder ความเชื่อมั่น โอเค นี่ไปเลยแล้ว ชึบ เอ๊ะ สี่ใบแล้ว น่าจะออกเจ็ดป่ะ รู้สึก น่าจะอีกใบ เอส ตามรอบที่แล้ว น่าจะออกเจ็ด โค โคโลโมริ จูเนริ คูดามะ โอเค ไม่มีอะไร ขอเร่งคลิปเลยแล้วกัน เราเปิดรัวๆเลยแล้วกันนะ โอเค อ๋อ นี่ไงตัวนี้ที่เราไม่มีในบล็อกก่อน เท่าที่แกะมาน่าจะครบทุก น่าจะเกือบครบทุกใบแล้ว เอ้ย ยาโดคิง ถึงนั่นแต่เอาไปเล่นได้ แล้วโอ้โจมตีต่อเนื่อง อูแล้วโจมตีครั้งเดียว กาล่าเดดเบิร์น เอ๊ะสรุป จะไม่ได้ไฟเยอร์จริงเหรอ อ่ะ ได้ไฟเยอร์แล้ว โอเค โอเค สรุปออกห้า ห้า V สอง V Max ห้า V สอง V Max โอเคนะ หนึ่ง เอส อาร์ เหรอ ผมเป็นหนึ่งนะ ขอเก็บของเข้ากล่อง แยกไปก่อน ชึบ โอเค เรามาต่อกล่องที่สองกันเลย แสดงว่าได้หนึ่ง เอส อาร์ แน่นอนสินะ หรือยังไง เดี๋ยวลองดูกล่องที่สองแล้วกัน ไปกันแบบเร็วๆ ถ้าเกิดแบบเป็นกล่องกล่องที่แล้วก็คือได้ เอส อาร์ แน่นอน เออ วี แม็ก บอจาโม่ วี แม็ก นะครับ ชื่อ คือถ้าเกิดเป็นแบบของกล่องที่แล้วก็จะได้ เอส อาร์ หนึ่งใบ เฮ้ย รอบนี้ได้บาจาโม่สองเป็นคู่ โอเค ไปกันแบบไวๆ โอเค ลืมใส่ซองเลย ขอไฟเยอร์สักสองสามตัวก็กำลังดี จะเอาไปจัด ยาโดคิง โอเค แยกไว้ก่อนชึบ ไอ้สเปียร์นี่โหดเหมือนกัน โอ้ ยาโดคิงเป็น เอส อาร์ อ๋อ แสดงว่า เอส อาร์ ออกทุกบล็อก แต่เราอยากได้นั่นมากกว่าไฟเยอร์ โอ้ อ้อ โอ้ฮือ มือสั่นเลย อันนี้สั่นเลยทีเดียว จี้ทอง คุ้มแล้ว <laughs> กล่องแรกไม่เป็นไร กล่องสองนี้มือสั่น มือสั่นแล้ว ยาโดคิง โอเคบล็อกนี้ได้ของเล่นด้วย ถือว่าคุ้มมาก ขอไฟเยอร์อีกสักตัวก็โอเคแล้ว แต่ก็คุ้มค่ามาก ทันเดอร์ โอเค หนึ่งใส่ซองก่อน โอ้ยมือสั่นเลยทีเดียว โอเค อันนี้ไม่มีอะไร ขาดอีก วี ขาดอีก ขาดอีกสามใบ ไม่มี วีขาดอีกสามกับอีกสี่ซอง ทำไมมันนั่นจังเลย โอเค อันนี้ เดี๋ยว V ขาดอีกสามใบ แต่เหลืออยู่สามซอง แสดงว่า V อยู่ในนี้หมดเลยสินะ อ้าว นับผิดแล้ว อ้อ V ไปแล้ว V ไปแล้วสาม โอเค ขาดอีกสอง โอ้ V สองใบอยู่ในนี้ อืม สองใบสุดท้าย วิ่ง อ้าย ไม่ ขอไฟเยอร์นะ ไฟเยอร์ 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 ไม่งั้นตาย ตาย ตาย ไฟเยอร์ทีเธอสาธุ หนึ่ง สอง สาม อึด อ้าว นับผิดเหรอ อันหนึ่งนะ เอาของเก่ามาดูก่อนแป๊บนึง ของเก่าเป็น V ห้าใบ แสดงว่า ยู อาร์ กินที่ V หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันเก่าก็มีกี่อะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยู อาร์ กินที่ V ครับ จบแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ชม